สวัสดีครับมื้อนี้รายการเกษตรง่ายๆสไตล์บ่าวข้าวปุ้นครับมื้อนี้ครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องทั้งบ้านมาเฮ็ด เครื่องซ่อมข้าวครับแบบง่ายๆตามสไตล์บ่าวข้าวปุ้นใช้เวลาบ่เกิน3 นาทีครับที่สำคัญต่อไปปัญหาของการซ่อมข้าวเรื่องปวดหลังปวดเอวสิบ่มีอีกแล้วครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งอุปกรณ์กันว่ามีหยังแน่ครับ1ครับ ท่อ PVC ครับขนาดพอเหมาะครับสาเหตุที่ใส่ท่อ PVC นะครับเพราะว่าน้ำหนักท่อ PVC นี่เบานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือดัดง่ายนะครับอันที่สองครับ ค้อนครับค้อนตีตะปูธรรมดาครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ครับใบเลื่อยตัดเหล็กครับแล้วก็แนวที่ใส่คือต้องใส่น้ำคือเตาไฟครับแต่มื้อนี้ผมขออนุญาตใส่เตาปิกนิกแทนครับ หรือว่าเขาสิใส่เตาไฟธรรมดาก็ได้ครับมาครับมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับ อันดับแรกครับจุดไฟครับ นำท่อ PVC ขนาด4 หุนครับ มาล่นไฟครับเอาปลายด้านหนึ่งนะครับล่นไฟ ล่นประมาณ 10-15 เซนติเมตรครับเสร็จแล้วครับหลังจากท่อ PVC ฮ้อนแล้วครับ ใส่ค้อนตีตะปูครับ กดท่อ PVC ลงไปเลยครับ ปล่อยให้เย็นนะครับเย็นแล้วนำเลือใบเลื่อยตัดเหล็กครับ มาตัด นะครับเลื่อยเป็นปากแขลามนะครับ เลื่อยเข้าไปนะครับกระสีอยู่ประมาณ 3-5 เส้นนะครับ บ่ต้องเลื่อยเข้าไปเลึกหลายนะครับเพราะว่า ถ้าลึกหลายเกินไปก็บ่ดีนะครับ เสียให้เวลาที่เขาเสียบ ต้นเขามันสิเวลาถอดออกมามันสิยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเลื่อยเข้าไปประมาณ 3-5 เส้นพอครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับสำหรับอุปกรณ์ในการซ่อมข้าวครับเดี๋ยวไปลองเบิ่งว่าใส่ดีซ้ำใดครับพี่น้อง โอ้พี่น้องครับเกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ ก้าที่เฮาใส่ครับเนื่องจากว่าก้ามีอายุประมาณ2 เดือนแล้วนะครับเฮาถอนใน จากหม่องหนาๆนะครับที่อยู่ในไหหน้านะครับมา ก็แก้ปัญหาบ่ยากครับนำใบเลื่อยตัดเหล็กมาเลยครับตัดเอาเลยครับพี่น้องเนื่องจากว่าบากที่เฮ็ดนะครับมันตื้นเกินไปนะครับก็เลื่อยเข้ามาอีกครับ จากที่แรกนะครับอยู่ประมาณ3-5 เส้นนะครับเปลี่ยนเป็น10 เส้นนะครับอยู่ประมาณ10 เซนติเมตรครับพี่น้อง เนื่องจากก้าต้นใหญ่แล้วนะครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ง่ายๆซ้ำนี่ครับมาลองซ่อมกันไหมครับบัดนี้ ซ่อมก็อยู่ที่ต้นหนึ่งนะครับบ่ต้องใส่หลาย ได้แล้วครับนี่ ปึ๊บ เสียบลงไปเลยครับ บ้าง่ายแท้ๆพี่น้องนี่ครับ ลักษณะจังซี่ เสียบลงไปเลยครับ เบิดปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวครับ โอ้ง่ายอีหลี ครับหลังจากที่ได้ลองเบิ่งแล้วครับสำหรับ อุปกรณ์ซอยในการซ่อมข้าวหรือว่าการดำนานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใส่ได้ดี 100% ครับพี่น้องข้อดีของการใส่ท่อ PVC คือน้ำหนักค่อนข้างที่สิเบาครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถดัดง่ายงอง่ายผู้ใดที่มี ท่อน้ำท่อประปาหลังจากที่ใส่แล้วนะครับเหลือใส่ก็มาเฮ็ดใส่ได้เลยนะครับความยาวก็ขึ้นอยู่กับตามที่เฮาถนัดนะครับตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ เมตรนะครับกับอีก 20-30 เส้นนะครับที่ผมใส่อยู่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆครับเอาไปลองเฮ็ดใส่กันเบิ่งครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับอย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อว่าสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนผู้ใดครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเบาขอบคุณเด้อขอบพระคุณหลายๆสวัสดีครับ